Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
โอเคครับขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ อยู่กับผมเด็ก ธนาดลอีกเช่นเคยครับนะอ่า ในวันนี้เราก็จะมาอัปเดตไม่ใช่เดี๋ยว มารีวิวเจ้ารถอีแตนคันนี้ครับนะนี่อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยครับนะอ่า แต่ว่าก่อนจะไปรีวิวครับนะก็อย่าลืมมา อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับนะอ่า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มการรีวิวกันเลยนะครับนะ อ่าโอเคครับนะอันดับแรกเดี๋ยวเราจะอัปเดตโครงมันนะครับนะ นี่โครงมัน <coughs> ถ้าคุณจำได้ครับนะ ไอ้ตรงเนี้ย บริเวณตรงนี้ มันจะเป็นเหมือน ของเดิมมันนะอ่าใช่เนี่ยมันจะเป็นของเดิมจากมอดอันนี้เป็นของ จี ที ครับนะ ซึ่งไอ้ของเดิมมันไม่สวยครับนะเท่าที่ใส่มาครับนะ ก็เลยทำการเอาออกกันนะแล้วก็ใส่อ่า เป็น อ่าโมเดลทรงกระบอกครับนะมันก็จะ ดูดีขึ้นนะครับนะนี่มันก็ทำให้สวยแล้วก็ใส่ล้อพวกเนี้ยได้ครับนะนี่ล้ออันนี้ล้อทำเองครับนะ นี่ยังสวยเลยเป็นเงาด้วย ส่วนเครื่องก็เป็นเครื่องมอดอื่นครับนะแล้วก็มาดัดแปลงให้เข้ากับเจ้า รถไถเดินตามนะนี่ นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะส่วนไอ้นี่ครับนะคือไฮไลท์หลักครับนะ อันนี้ก็ไม่สวยเท่าไหร่ครับนะแต่ว่ามันก็ถือว่าโอเคครับนะนี่ อันนี้ความจริงควรจะมีที่กันฝุ่นครับนะแต่ไม่ได้ทำไว้ อ่าอันนี้นะอันนี้ก็ ทำโค้งด้วยครับนะนี่ นี่คือชัสซีครับนะ โค้งมันภายในครับนะนี่มันอาจจะมืดนิดนึงครับนะ นี่มันก็จะมืดไปนิดนึง อ่าเดี๋ยวปล่อยมานี่เลยส่วนเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้ครับนะอยู่ข้างหลังนี้อันนี้ก็ทำเป็นพื้นสีเขียวครับนะไม่เข้ากับอันนี้ครับนะ อันนี้ทุกคนสามารถวาด skin ได้ครับนะนี่อันนี้สามารถทำ skin ได้เพราะว่าได้ออกแบบให้มันสามารถแก้ skin ได้ ตรงนี้ก็ส่วนคนขับครับนะนี่ การขับก็ อันนี้ก็คือขับหน้าของจริงครับนะนี่ อ่าอันนี้มันก็จะเร็วอยู่ประมาณนึงครับนะ รถก็จะเหมือนสั่นครับนะ นี่สั่นเหมือนเจ้าเข้าเลยครับนะนี่ อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่เสียงเลยครับนะนี่ ส่วนในนี้ก็ถือว่าแรงเพราะว่ารถนี้มันไม่มีอะไรมากนะ มันมีแค่โครงตรงกลางเฉยๆครับนะ นี่อ่ะ ก็จะมีค้างบ้างนะ นี่ ลองขับให้ดูเลยอันนี้มันก็ เป็นมอดท่อครับนะใช่ใช่เลย ใช้โมเดลเป็นเนี่ยครับนะเป็นเหลี่ยมมันก็จะ เบี้ยวๆนิดนึงครับนะไม่รู้เป็นอะไร น่าจะเป็นบั๊กของมันครับนะนี่ ส่วนการแจกก็ยังไม่แจกครับนะนี่เพราะว่าเราต้อง ปรับไอ้เจ้านี่มันสั้น ให้มัน ให้มันขยับเข้ามาข้างในอีกนิดนึงครับนะนี่ สุดท้ายก็อาจจะไปทำ skin มาให้มีลวดลายอะไรสักหน่อยครับนะเพราะว่ามัน ดูจืดเกินไปครับนะอันนี้ก็ไปหาดูต้นแบบของเข้ามานะครับนะ นี่ก็ได้ประมาณนึงครับนะ นี่ ได้ประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่ได้สวยอะไรมากนี่ นี่ครับนะ โค้งนี้ก็แจกไปเลยครับนะนี่แต่ว่าเดี๋ยวจะแจกอีกรอบหนึ่งครับนะ โอ้ย เสียงรถดังโอเค เดี๋ยวก็จะแจกอีกรอบหนึ่งครับนะนี่ ล้อก็แจกไปแล้วครับนะล้อนี้ นี่ตัวสามารถไปเอาได้ครับนะล้อ รวมถึงตัวรถด้วย ส่วนอันนี้ก็ยางครับนะ นี่ ส่วนนี้ก็ยาง ล้อนี้ก็แจกไปนานแล้วครับนะนี่ ซึ่งแล้วก็อันนี้นะครับนะอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่ม ก็เรียกว่าอะไร อาจจะเพิ่มมา ลายด้วยแล้วก็อ่า เขาเรียกเหมือนบางคนเหมือน เขาเรียกอะไรสักอย่างที่เป็นเป็น ที่แบบมันเอาไว้กันพวกหินกระเด็นครับนะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร น่าจะบางคนนะมั้งครับนะไม่รู้อ่ะ อ่าน่าจะใช่แหละโอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะก็มารีวิวสั้นๆครับนะนี่ก็มีแค่ประมาณนี้ครับนะสำหรับการรีวิวครั้งนี้ครับนะ อ๋อแล้วก็ ขอบอกครับนะนี่ถ้าเกิด สำหรับใครใครอยากได้อ่า โมเดลครับนะหรือว่าใครอยากเอาโมเดล mod ตัวเนี้ยไปลง จี ที เอ ครับนะ ก็อนุญาตครับนะให้เอาไปลงในเกม จี ที เอ ได้ครับนะ แต่ก็ต้องให้เหมือนเครดิตหรือให้ชื่อด้วยครับนะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร อ่าแบบว่า ขอให้มีชื่ออะไรด้วยครับนะอ่าเพราะว่า อันนี้ก็ปั้นเองครับนะนี่ ซึ่งก็ไม่ต้องบอกนะเพราะว่าปกติเวลาทำโมเดลก็จะฝังชื่อไว้ตาม ชัสซีนะครับนะอ่า นะครับนะถ้าเกิดใครอยากลงก็ได้ครับนะอนุญาตไม่ว่ากันครับนะอ่า โอเคครับนะก็มีประมาณนี้ครับนะสำหรับคลิปนี้ นะครับนะสำหรับคลิปรีวิว ส่วนการแจกก็น่าจะ เป็นวันอังคารหน้าครับนะนี่วันอังคารครับนะก็จะแจกครับนะรถคันนี้ พอใช้เวลาทำไม่นานมากครับนะโอเค ก็มีประมาณนี้ครับนะสำหรับคลิปนี้ อ่าถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมมากดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดคลิปนี้พูดผิดหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับนะสามารถมาเม้นบอกได้ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ